สุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศว่าพรรคประชาธิปัตย์จะลงเลือกตั้งโดยไม่มีข้อแม้เพื่อแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาขณะที่นายอภิสิทธิ์ก็เดินสายเข้าพบกกต.และแกนนำพรรคการเมืองเพื่อร่วมหาทางออกประเทศนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยแกนนำพรรคเข้าพบคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทั้ง 5 คนหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาและหาทางออกให้กับสถานการณ์การเมืองโดยที่ประชุมได้หารือแลกเปลี่ยนสถานการณ์บ้านเมืองและการเลือกตั้งซึ่งควรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนพร้อมเสนอการปฏิรูปให้กกต.มีอำนาจจัดการเลือกตั้งกกต.เตรียมนำเรื่องในวันนี้นะครับไปพูดคุยกับรัฐบาลอีกครั้ง 30 เมษายนพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลและกปปส.อย่าเพิ่งปฏิเสธแนวทางการพูดคุย
ผมก็ได้ นำเสนอไปว่า สิ่งที่ผมกำลังทำในอีก 3-4 วันข้างหน้าเนี่ย คือความพยายามที่จะช่วยหาคำตอบให้ตรงนี้ นะครับทาง คณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะได้นำเอาความเห็นตรงนี้เนี่ย ไปสะท้อนกับทาง นายกรัฐมนตรี และรัฐบาลซึ่งจะพบปะกับกกต.ในวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว นะครับแต่ในส่วนของกกต.นั้นเนี่ย อะไรที่เป็นหน้าที่ ตามกฎหมายของท่าน ท่านก็ต้องเดินหน้าไป นะครับ
ด้านนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.เปิดเผยว่านายอภิสิทธิ์ยังไม่ตอบรับว่าจะลงรับเลือกตั้งครั้งใหม่หรือไม่ แต่ไม่ขัดข้องนะครับหากกกต.จะจัดการเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมเพียงแต่ห่วงเหตุการณ์ความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้นจากนั้นนายอภิสิทธิ์และคณะได้เข้าพบนายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาร่วมการพูดคุยกับนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภแกนนำพรรคชาติพัฒนาหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเห็นว่าการเดินสายของนายอภิสิทธิ์น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีของการเมืองไทยซึ่งการเสนอตัวมาเป็นทางเลือกของนายอภิสิทธิ์น่าจะเป็นสัญญาประชาคมไกลๆที่การเลือกตั้งครั้งหน้าทุกพรรคจะเสนอตัวเข้าแข่งขันเพื่อที่จะได้มีรัฐบาลมีสภาถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายแล้วความขัดแย้งก็จะยุติลงได้นายสุรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุลประธานที่ปรึกษาสอรส.เรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์ประกาศว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมการเลือกตั้งโดยไม่มีข้อแม้แสดงถึงความจริงใจที่นายอภิสิทธิ์จะมาเป็นตัวกลางประสานแก้ปัญหาให้กับประเทศรวมถึงปัดข้อครหาว่านายอภิสิทธิ์คอยรับคำสั่งจากนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.
หวังว่าจะได้ยิน นายอภิสิทธิ์ ประกาศหลังจากที่พบกกต.ว่าพรรคประชาธิปัตย์ จะเข้าร่วมในการเลือกตั้ง โดยหวังว่าจะไม่มีข้อแม้หรือคำว่าถ้าอย่างโน้นถ้าอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์ประกาศ ร่วม มือ ในการลงเลือกตั้งในครั้งนี้คือไม่บอยคอตการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นผลดี แสดงถึงความจริงใจที่คุณอภิสิทธิ์ จะมา เป็นตัวกลางที่จะประสาน ให้เกิด สิ่งที่ดีๆขึ้นกับประเทศไทยนะครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสอรสยืนยันว่าปัญหาทุกอย่างจะจบได้ด้วยการเลือกตั้งเพราะว่าสังคมโลกไม่สามารถรับอำนาจนอกระบบได้จึงเห็นว่าควรเดินหน้าจัดการเลือกตั้งมีรัฐบาลชั่วคราวเพื่อดำเนินการปฏิรูปอย่างเดียวก่อนให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ซึ่งทางสอรสพร้อมอำนวยความสะดวกหากมีผู้ขัดขวางจะให้ทางกองทัพช่วยจัดการเลือกตั้งในค่ายทหาร